เกิดแต่กับกูครับผมเกิดแต่กับกูครับ มาป่ะนะไม่รู้จะมาป่ะหน้าแรงเนี่ย นี่ไงโดนอุ้ยหลุด โอ้หลุด 11 กอพี่
โอ้ยพี่ต้องสอนผม
สวัสดีพี่ๆคณะนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่บ่อออสออสนะครับ ก็บ่อนี้เราไม่ได้มากันเป็นปีนะครับก็เพิ่งจะครบรอบ1 ปีไปเมื่อไม่กี่วันนะที่มันแจ้งเตือนนะว่าผมมาที่บ่อนี้ก็วันนี้เป็นแมตช์ ปลั๊กกระดี่ล้วนๆนะครับทั้งวันนะครับวันนี้35 คนไม่รู้ปลากี่โลนะไม่รู้รายละเอียดเลยนะครับว่าเขาลงปลายังไงอะไรยังไงครับพอดีเพื่อนจองมาให้ นะก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันวันนี้เป็นไงนี่มา โทรหานะครับไม่เคยรับไม่รู้เป็นอะไรนะโทรไม่เคยติดทักที
เอาไปซ่อมมารู้ครับ
นี่นะก็มากับพี่อาร์มนะครับนี่ลูกปีศาจโอเค
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ครับวันนี้อุปกรณ์อะไรมาบ้างแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันครับ วันนี้อุปกรณ์เรามานะมา3ชุดนะครับวันนี้ก็จะเป็นชุดแรกเป็นชุดเคาะนะ เป็น Werewolf SC นะครับเป็น weight 6-14 ปอนด์นะครับแล้วก็รอกเป็น Alpha Air นะครับ Air ตัวเก่านะ ตัวนี้ก็คือรอกที่ใช้อยู่ประจำนั่นแหละแต่ว่าเอาไปทำเพิ่มแล้วใส่สีแดงแล้วมันดูเข้ากับคันนะครับสายในรอกเป็น P1 นะช็อคหน้าเป็น20 ปอนด์นะครับ ส่วนคันนี้ที่มาใช้นะครับเพิ่งได้มามันหมาดเลยนะเป็น Street Hermit นะครับผมขายสกายเลออกไปเพื่อเอา Hermit นะครับ นะเป็น weight 5-12นะครับยาว6 ฟุต 4นะเป็นปลาย solid ต่อโคนนะแต่ว่าเราก็ เอามาอัดให้มันเป็นคันท่อนเดียวไปเลยนะครับรอบเป็น Alpha Air รอบ 7.1 นะเป็นแอร์ตัวใหม่นะอันนี้เป็นแอร์ตัวเก่านะครับสายเป็น 0.8 นะช็อคหน้า นะครับเป็น16 ปอนด์ ส่วนคัน spin เราไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่านะครับก็จะเป็นเลดกาเรเตอร์คันเดิมเลยนะอันติ 4-6 ยาว6 ฟุต 7นะครับรุ่น Sidekick นะครับ ก็รอกก็เป็น Daiwa Luvias นะครับเบอร์ 1000 ปี 15 นะครับผมสายในรอกเป็น 0.6 นะโอเคเดี๋ยวจะเริ่มลุยแล้วครับไป อ่ะ ทุกคนไปเริ่มแล้ว ลองดูครับ นี่กูตาเบ็ดกูไปเกี่ยวอะไรของกูเนี่ย คือแล้ว
แผนแม่งวางมาดีว่ะ
ปลาขึ้นใช้ได้อยู่นะ
ปลาอยู่ฝั่ง ตีอยู่ฝั่งนู้นกินเลย
ปลาอยู่ฝั่งนู้นเหรอ ไหนวะเนี่ยปลา ยังไม่เจอกระแทกเลย เสียงลั่นเลยนะ เสียงลั่นเลย
ต่อเลยครับโทษครับ
ครับผมหลังนะครับ
ดีนะเห็นไม่เห็นงาน
โทษนะปลาไปขวานะครับ ตัวแรกนะโทษทีครับปลาตัวแรก
ผมอิม คลิประเบิดว่ะ คลิปตัวที่เอาไป
งอแงอีกแล้ว เดี๋ยวไอ้ดามก็ว่าให้
เอาเพื่อน ขอบคุณมากเพื่อน
ตอนสวิงขาดไปเอาสวิงใครมาเพื่อน
สวิงใครไม่รู้ หลังนะตัวนะครับตัวแรกนะปลาตัวแรก
เนี่ยตาลกระชัง
อาจารย์ครับ
เหมือนตาลนะ
โอเค
พี่รู้ว่าเองไม่ได้เอามาหรอก
พี่ก็รู้ใจน้องตลอดเลย <laughs> มาตัวแรกครับเชอรี่พี่เคาะสไตล์พี่บอกแหละ
เจอรี่เหรอ
มาตัวแรกนะครับกับเหยื่อเชอรี่นะโอเคไปลุยกันต่อ
ซ้ายใกล้นะครับพี่
หล่อเลย
จะลงท้ายบอกอยู่แล้ว
แล้วมันอยู่เนี่ย
นี่ไงครับโยนเข้าอยู่
ได้ปะ
ลงท้ายอะไรพี่โยนมาเลยพี่พอเลย นี่วางไว้เลยผมเชื่อ
โอเค ป้ามันกินสไตล์ลอยๆนะ กินเคาะแบบทิ้งนานๆเลย สักกระแทก
เอามาโขกเฉย
กระแทกนะเมื่อกี้
เอามาโขกเอามาโขก
ปลามันกินไก่นะกินอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน แล้วก็ตี
ไก่เก็บไว้กินหน้าแล้ง ไก่ฝั่งเราเก็บไว้กินหน้าแล้งแล้วบ้าง
หน้าบ้านเก็บไปกินหน้าแล้งแต่ไม่รู้จะหน้าแล้งจะมาป่ะนะไม่รู้จะมาป่ะหน้าแล้งเนี่ย
เฮ้ยปลามันเจอแอปเปิลเว้ย
ไม่เจอแอกหรอกปลามันอยู่ฝั่งนู้น
ก็สวัสดีพี่
ออนมา
กลัวปนินว่ะ
สวยดิ
เกี่ยวปนินปะวะ
เป็นลิงใหญ่นะ
โทษนะปลาไปขวานะครับ ยกโทษ
เอาเลยเลยพี่อยู่ไหน
อยู่เนี่ยไปกับพี่แล้วเนี่ย
เดินเลยพี่
เกี่ยวปะวะไอ้เหี้ย โอ้ยปากพงโอ้
ตรงอื่นหรือเปล่า
ฟกโยนสวิงผมนะ ขอบคุณครับ
ได้ไหม
ได้ไปเลยไปลงเลย ตัวที่สองมาแล้วทุกคน โอ้กว่าจะเจอแอคที่มันถูกใจนะ
อยู่สองตัวแล้วกู
กว่าจะเจอแอคที่ปลาถูกใจนะ แทบช็อกเหมือนกันนะทุกคน ไปครับลุยกันต่อ
เออกลาง
ยาม เนี่ย หลังเดินนะครับโทษนะ ดีว่ะแดกไม่เข้าปากเลยสักตัว ไม่ต้องขาด ระวังเพื่อนหลังนะ
นะครับหลังนะครับ อย่ามาที่เดินดิ
เหยื่อเขาบาง
ดูก่อนตีนเว้ย
โอ้ยเหี้ยกระแทกเดี๋ยวไอ้สัตว์ ปลามันกินลอยๆนะทุกคนเมื่อกี้กระแทกแล้วนะ มันกินอยู่โซนฝั่งนู้นเนี่ย ก็หลุดโซนมาก็น่าจะต้องกอเก็บเลยครับ เพราะเมื่อกี้กระแทกก็กระแทกฝั่งนู้นนะ เฮ้ยกูไปคล่อมพี่หมาเหรอวะ ไม่คล่อมพี่ นี่ไงโดนอีกอุ้ยหลุด
เจอแล้วมันเลยดิ
ใช่ตัดอยู่คนเดียว
เฮีย
ตัดอยู่คนเดียว
หลุด
เลยคนลากคนข้ามมองตาปิบเลยอ่ะ
โอ้เพิ่งจะสองตัวพี่ แล้วตายแล้วแม่งโรคจิตด้วยกลับไปบ้านที่ต้องล้างอุปกรณ์ แม่งต้องล้างไม่ว่าจะไม่สะอาดหรือสะอาดต้องล้าง
นิกดูหลังนะ
โทษนะป่าไปซ้ายนะครับป่าไปซ้ายนะโทษนะป่าไปซ้ายยาวเลยพี่อาร์มโทษทีพี่ ได้พี่พกโอ้โหขอบคุณมากพี่ เป็นไงพี่ ใส่แว่นมาเนี่ย
ใส่
เฮ้ยเกี่ยวเว้ยพี่
เกี่ยว
เออ
โฉบไป
ขาไม่เหรอ
ลงเล่นไปก่อนเลย
หลังนะครับ หลังนะครับ
ค่อยเล่นไม่ต้องรีบ
หลัง อุ้ยหลุดนั่นไง
เจอแล้ว
น้องพี่ออม นี่ครับก็เป็นเหยื่อตัวใหม่ของทางค่ายคำว่านะครับ เป็นขนมปีศาจนะนี่กอมี action กระเทยนะครับกอได้เคาะได้เขี่ยได้นะ สุดยอด
กอเขี่ยเคาะครับ
คนจะโดนนะมันตกอะไรมันก็โดนอ่ะพี่ใช่ป่ะ
กดกล้องดิ นี่ครับผมขนมปีศาจ
ขนมปีศาจอีกแล้ว
ขนมปีศาจ
ลองมือพี่ลองมือ นี่ครับขนมปีศาจนะอีกนิดนึงใจเย็นๆนะครับอดใจรออีกหน่อยนะ
ครับผมเอามาใช้เอามาเทสวันแรกเลย
โดนแน่โดนแน่
โดนเลย
ฝั่งนู้นกินง่ายนะดูกินใกล้
ไกล ข้างหน้านี่ไม่กินเลย
ไม่มีตัวขึ้นเลยข้างหน้าผมที่ผมได้ผมลงฝั่งนู้นมาเลย อย่างตีไปช้างเหลืองอะ แล้วก็เคาะกลับมาสองสามทีเองกระแทกออกไปเลย
เอิร์ธบอกจะมาเปล่าไม่รู้
อยู่บ่อตกเล่นเปล่าอยู่เจเปล่า ไม่ว่า
ทีแรกผมก็กะจะนั่งฝั่งนี้แหละแม่งแฉะ
มันแฉะ
เละพี่ฝั่งนู้น
อีเป็ด สัตว์เอาหอยออกอีเอ้ย
โธ่
สวยอ่านเปิดกล้องด้วยนะ มือนะขอหน่อยนะ
ขนมปีศาจครับผม
พอแล้ว
ขนมปีศาจหนุ่ยๆพี่
ขอแบบลูกอมปีศาจนะ
ขนมปีศาจครับขนมปีศาจโอ้โหเมื่อกี้ตัวที่สามหลุดแล้วก็ไม่รู้
จริงอ่ะ
ขนมปีศาจนะ ได้ตัวไม่ได้ตัวไม่รู้แต่ว่าขนมปีศาจแน่นอนครับอันนี้
อยากรู้ต้องลองนะ อยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยเฮียเฮียเฮียอุ้ยอุ้ย โอ้ยขอบคุณครับพี่อาร์ม
โอ้ยังรอเอาเหรอ
ขนมปีศาจครับทุกคน
แล้วเรากินเขานะมีไม่เคาะเดี๋ยวกูหยิบมาเคาะเลย
เอาเลยพี่ นี่ครับ เหยื่อขนมปีศาจนะ
วันนี้วันเทสวันแรกว่ะครับ
วันนี้มา test วันแรกเลยเพิ่งเอามา test เลยเนี่ยทุกคน หาครีมก่อน นี่ครับ นี่อันนี้เป็นสีเขียวมรกตนะ ตัวนี้นะครับก็ action ก็จะเป็นจมโครงกอสายใช่ไหมนี่ครับ แล้วก็มันจะถอยหลังลงนิดๆนะตัวนี้ โอเคไปครับ เดี๋ยวมีจำหน่ายแน่นอนเร็วๆนี้
เจอแล้ว ดูกันเปิดกล้องหน่อย
มาอีกแล้วครับอีกหนึ่งตัวแล้วผลงาน
ลูกอมขนมปีศาจ
มาใกล้ๆพี่มาใกล้ๆนี่ขนมปีศาจนะครับนี่
กอซึมซึม
กอซึมๆครับเดี๋ยวตึงเองตัวนี้ ก็ ใช้กอมั่งเคาะมั่งนะครับแต่ว่าเรามากอซะส่วนใหญ่นะ กอช้าๆซึมๆนะครับ
ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ปลามันกินลอยนะ
ปลามากินลอยๆ
กินลอย
ก็เป็นโอกาสที่เราจะหยิบตัวนี้มา กอนะครับ
ปล่อยยับแล้ว
มาครับ
หลุดเยอะนะวันนี้เราหลุดเยอะไปนิดนึงนะครับ
ไอ้วันหน้าเลี้ยงผมว่า20 บาทแบงค์ได้เลย50เดี๋ยวทอน เอากูดิ
หลุดเยอะมากกว่าได้นะวันนี้โอ้เสียดายนะครับหลุดแต่ละตัวนะไม่น่าหลุดนะ ยี่กันไปครับวันนี้พี่อาร์มรอดละผมยังเลย วันนี้ปลารวมนะครับเหมือนเดิม ไปครับลุย มาอีกแล้วครับขนมปีศาจนะระหว่างเรานั่งพักอยู่นะครับ
เคาะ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 เหมือนลูกอมเลยนะเคาะเคาะหยุดหยุด
พี่อาร์มเขาก็กดมาอีกแล้ว
เหมือนลูกอมสเต็ปลูกอมไปเลย
ไหนไหนอยู่ไหน มาแล้วนี่ครับ
อุ้ยหลุด นี่ครับผมขนมปีศาจ
มาแล้วขนมปีศาจแป๊บนึง
โชว์หน่อย
นี่ครับ เดี๋ยวเร็วนี้เจอกันแน่นะครับผม อันนี้ตัวโปรโตไทป์นะครับ ผลงาน
เอาเรื่อง
สุดยอด เอาแล้ว พี่กอโดนนะผมกอไม่โดนนะดิ พี่กอโดนผมกอตั้งนานไม่กัด
ต่อ
ดูครับ
ปะวะ
พง
ไปปาก
วันนี้สวิงสิ่งฟ้านะพยายามโดนอีกแล้วครับเหยื่อขนมปีศาจ นะ กอโดนอยู่คนเดียวอะ ดูดิสุดยอดเลยอะ ไหน
โป๊ะรู้จักวะขนมปีศาจ
ดูดิครับนี่
ขนมครับผม
ขนมปีศาจดูดิ สุดยอดเลยผลงานพี่อาร์มอีกแล้ว โอ้หลุด
อะไร
11กอพี่
โอ้กัดรู้สึกตัวใหญ่
หลุด เฮียหลุดอีกแล้วอะ หลุดอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
เบรกดึงหน่อยตาย
ผมวิ่งไปนู่นอะแก้วอะพี่
คนละทางกับบ้าน
เนี่ยพี่ตกเยอะมันก็ไม่มีที่จะขายอะ ขนมปะ
ขนม
ขนมแย่
เออเปิดดิเปิดกล้องดิ
ดูดิ
ขนมพิซซ่า
โดนคนเดียวเลยอะวันนี้พี่อาร์มก็ของแท้ขนมปีศาจ เป็นตรงพี่เดี๋ยวช้อนให้
ลอยเลย
เอากระชังเอาสวิงมาไหม
เราวิ่งเองก็ได้
เอาตรงพี่ อมไม่ยอมอม ขนมปีศาจอีกแล้วครับผม
ขนมปีศาจ
ขนมปีศาจอีกแล้วครับผม
เรื่อง
ก่อนนี้แม่งน่าไปคอเสือรัดนะ
ดูดิครับสุดยอดเลยครับ
รู้จักไหมครับผม
นี่ครับขนมปีศาจนะ
ขนมปีศาจแล้วผมรู้จักไหมครับผม
สุดยอด ไปทุกคน2ไม้นะเลิก บ่ายสองครึ่งแล้ว พอแล้วไม่ไหวจะตกแล้ว ฮะ บ่ายสามแล้ว สามครึ่งแล้ว ไม่ไหวจะตกแล้วนะ หลุดอย่างเดียวที่หาย ไม่ไหวอะ เราหลุดเยอะเกินนะทุกคนโอ้โหวันนี้ไม่งั้นก็รอดแล้วแต่ว่าพี่อาร์มมารอด ปล่อยไปเลยพี่สายผมน้อย พี่ปล่อยไปเลยครับ หลุดแล้วมั้งพี่โทษครับ ไม่ไหวอะ หลุดกระจายนะวันนี้ทุกคน แม่งเสื้อตัวนี้แม่งเสื้ออาถรรพ์วะแม่งเป็ดอาถรรพ์นะเสื้อมันบอกอยู่นะ
นี่มันมาได้เหรอบ้างเมื่อเช้าแม่งผมวัด เอาเยี่ยผมก็วัดเอาวัดเอาวัดเอา
ไป ทุกคน เก็บของครับ โอเคทุกคนวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยอมรับสภาพนะ มือมัน ไม่ค่อยแข็งอ่ะมือมันนิ่มๆไปหน่อยนะโอ้โหนี่ เสื้อนะนี่เป็ดอาถรรพ์จริงๆนะสมราคาเสื้อ โอ้กู เละเลยวันนี้นะครับ หลุดเนี่ยน่าจะมี 6-7 ตัวนะ เฉพาะหลุดเนี่ยประมาณ6ตัวอาตีไปกลมๆเนี่ย6แน่ๆได้3นะครับ โอ้โหนี่แบบว่าอะไรก็ไม่รู้นะ เล่นๆมาหลุดวัดมาเล่นๆหลุด วัดไม่อยู่มั่งอะไรมั่งมั่วซั่วไปหมดนะทุกคนนี้ก็ ยอมนะครับวันนี้พี่อาร์มเราหล่อนะ นี่วันนี้พี่อาร์มเราหล่อสุดครับ ขนมแคนดี้นะครับก็วันนี้พี่อาร์มกดรัวๆเลยผมได้มาแค่ตัวเดียวจากขนมแคนดี้นะครับแล้วก็เป็นเชอร์รี่2ตัวนะวันนี้ โอเคทุกคนนะครับ ยอมนะครับก็เจอกันใหม่โอกาสหน้านะเดี๋ยวดูผลงานกันก่อน
นี่ผลงานวันนี้
โอ้ย นี่ดูดิ ขึ้นมานี่น้ำนี่แบบนี่เลยอ่ะ
น้ำลดเลย
น้ำลดไปเลยอ่ะ ดู ของพี่อาร์มล้วนๆนะครับของผมมีแค่3ตัวนะทุกคนก็โอเคเจอกันใหม่โอกาสหน้านะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปกันที่
เนี่ยเดี๋ยวเที่ยวมาเลย
DM กระพงบุฟเฟ่นะครับก็เดี๋ยวไปเจอพี่ๆน้องๆที่นั่นนะครับโอเคทุกคน เจอกันครับทุกคน เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณครับทุกคน